สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในราศีเมษและก็ ลัคนาเมษนะครับ เป็นดวงช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมของทุกๆปีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นด้วยดีเสมอมาตั้งแต่เริ่มต้นการทำ ช่องนะครับและก็มาถึงปัจจุบันก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันดูโฆษณาทำให้เกิดมีรายได้ที่จะทำมาอ่านนำมา สร้างประโยชน์ในการที่จะพัฒนาช่องต่อไปนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมา ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ พิจารณา รับชมรับฟังด้วยการใช้วิจารณญาณนะครับรับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับส่วนอะไรที่เป็นข้อควรระวังก็ให้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ ดวงของผู้ที่เกิดราศีเมษและก็ลัคนาเมษนะครับช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้จะเป็นไปในทิศทางใดนะครับจะทำการเปิดไพ่ จำนวนสิบใบนะครับที่จะเปิดออกมาพยากรณ์ให้กับชาวราศีเมษและก็ลัคนาเมษนะครับก็มาดูกันนะครับว่า ช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้นะครับชาวราศีเมษและก็ลัคนาเมษนั้น จะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกที่เปิดออกมานะครับ Four of กับสี่ถ้วยนะครับ ช่วงเวลาวันดังกล่าวนี้บางที ท่านชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนั้นก็จะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายในเรื่องของการงานนะครับ หรือว่าเบื่ออะไรขึ้นมาในการดำเนินชีวิตของท่านในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรก็รู้สึกเบื่อหน่ายเกิดขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นการงานก็การงานก็ยังมีความมั่นคงดีนะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ก็มีอุปสรรคปัญหาอะไรนะครับแต่อาจจะเป็นช่วงวันเวลาที่ชาวราศีเมษนั้นอาจจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเบื่องานเซ็งๆงานขึ้นมาเฉยๆนะครับซึ่งก็ด้วยสาเหตุกลใดก็ไม่ทราบได้นะครับแต่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะครับลักษณะแบบนี้ที่อยู่ๆก็เกิดความเบื่อหน่ายอะไรขึ้นง่ายๆโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรนะครับทั้งๆที่การงานนั้นก็มีความมั่นคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่ความรู้สึกภายในจิตใจนั้นก็เกิดขึ้นเองแบบที่ เราก็ไม่เข้าใจถึง ที่เกิดขึ้นนะครับ บางคนก็อาจจะคิดในเรื่องของการที่จะหางานใหม่นะครับที่จะเสาะแสวงหางานที่อาจจะอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยน บริษัทใหม่หรือบางคนก็อาจจะคิดในการที่จะเปลี่ยนแบบธุรกิจใหม่ก็เป็นได้หรืออาจจะหาธุรกิจใหม่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมเป็นสิ่งที่ รักที่ปรารถนาที่พอใจนะครับ Queen of Cups สาม ราชินีถือถ้วยนะครับก็ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับธุรกิจการงานของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษก็มีการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะรู้สึกเบื่อหน่ายก็ตามนะครับก็ยังให้ความใส่ใจ กับธุรกิจการงานหรือหน้าที่การงานที่ทำอยู่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับไม่ว่าจะ เบื่อหรือเกิดอาการเซ็งๆกับการงานก็ตามนะครับแต่ด้วยความเป็นหน้าที่ ที่รับผิดชอบที่หน้าที่ประจำหน้าที่ธุรกิจที่ดูแลอยู่นะครับก็ไม่ปล่อยปละละเลยก็มีการดูแลบริหารให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ Nine of Cups นะครับอย่างไรก็ตามความสำเร็จก็เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับอะไรที่ทำมาก็เกิดความสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เป็นไปในทิศทางที่ดีและก็สร้างความมั่นคงต่อไปได้ด้วยดีนะครับแม้ว่าบางเวลานั้นที่รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกับการงานก็จะมีการละเลยไปบ้างไปโฟกัสกับเรื่องอื่นไป เน้นอยู่กับการกินการดื่มหรือการใช้ชีวิตในแบบรูปอื่นที่อาจจะละเลยหลงลืมเรื่องการงานลงไปบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับแม้ว่าจะละเลยก็ตามผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การ ช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้การ ดูแล ให้ความเชื่อถืออยู่เป็นอย่างดีนะครับก็ทำให้การงานนั้นก็ได้รับความสำเร็จนะครับบางคนก็มีการได้รับการพิจารณาเมตตาปราณีจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้มีเติบโต มากยิ่งขึ้นนะครับเจ้าของธุรกิจก็มีการขยับขยายอะไรที่ เพิ่มเติมหลังจากที่ธุรกิจที่ทำอยู่แล้วมันสำเร็จมั่นคงนะครับ ก็ทำให้ขยับขยายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในธุรกิจที่เกี่ยวกับที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะครับ หรือการให้บริการด้านต่างๆ เกี่ยวกับการ ที่พักอาศัยที่เป็นที่ท่องเที่ยวหรือเป็นที่อพาร์ตเมนต์หรือบ้านเช่าคอนโดต่างๆนะครับ ก็เป็น ธุรกิจที่ ให้ความเติบโตได้ดีนะครับ ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ The Tower นะครับ บางทีก็สถานการณ์ของอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นที่เราไม่คาดคิดอาจจะมีเข้ามาให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ ที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษนั้นจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือนะครับ แต่ก็อย่าไป หวั่นไหวหรืออย่าไปวิตกกังวลนะครับ แม้จะเป็น The Tower ก็ตามก็หมายถึงบางสิ่งบางอย่างในการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้น ก็เข้ามาแบบกระทันหันที่เราไม่คาดคิดนะครับ ก็ถ้ามีสติแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถความ มี ความมีรอบคอบกับการที่จะรับมือ ก็ทำให้เรานั้นรับสถานการณ์ได้ด้วยดีนะครับ ไม่ว่าจะมาในแบบดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับ The Tower นี้ก็เป็นเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับทันหันได้ทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิ่งที่ไม่ดีเราก็สามารถที่จะแก้ไขมองถึงปัญหาได้ด้วยดีนะครับ ถ้าเรามีสติ นะครับ ไม่วู่วามไม่ใจร้อนอะไรก็ตามนะครับ บางทีการที่เราใจร้อนเกินไปบางทีเราก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ เพราะบางทีเราอาจจะมองข้ามไปได้ โดยที่บางทีก็ปัญหาไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้าท่านลอง นึกดูบางทีก็มีหลายๆคนนะครับหรือก็อาจจะเป็นเกือบทุกๆคนบางทีเวลาท่านจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ บางทีของที่ต้องการจะหานั้นบางทีก็อยู่ใกล้ๆมือเรา หรืออยู่ใกล้ๆตัวเราก็เห็นอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่เรามีใจร้อนมีไม่มีสติไม่มีสมาธิ หรือ อารมณ์ขุ่นมัวที่เข้ามาในช่วงที่เรากำลังหานั้น เราอยากจะได้พบเจอไวๆ ก็เป็นการเร่งร้อนถึงอารมณ์ของเราก็เลยทำให้มีน้ำโหโมโหเกิดขึ้นมาก็ทำให้เรามองไม่เจอหาไม่เห็นกับสิ่งที่เราต้องการ ก็ปัญหาก็เหมือนกัน ก็คล้ายๆสิ่งนี้ถ้าเรามี น้ำโห มีโมโห มีสติ มีอารมณ์ที่ไม่ดี มีความหงุดหงิดเกิดขึ้น แล้วก็จะแก้ปัญหาบางทีเราก็มองข้าม คือทั้งๆที่จุด แนวทางที่จะแก้ปัญหานั้นบางทีง่ายนิดเดียว แต่บางที อารมณ์ขุ่นมัว อารมณ์โมโห โทสะที่มีอยู่ในใจเรานะครับ บางทีก็ไปตัวไปตัวปด บดบังกับ แนวทางในการแก้ปัญหานั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มีสติมีสมาธินะครับ และก็ นำหลักธรรมะหลายๆอย่างเข้ามา ใช้พัวพันกับการทำงานก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาของเรานั้นก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ดีก็ตามนะครับทุกอย่างเราสามารถคลี่คลายได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ Wheel of Fortune นะครับก็การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะครับก็เป็นการบ่งบอกว่าถึงแม้จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันก็ตามนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบขึ้นฉับไวรวดเร็วแบบสายฟ้าแลบนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็หมายถึงว่าอะไรที่ผ่านๆมาที่มันไม่ดีที่มันสร้างปัญหาเป็นคาราคาซังอยู่หรือเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อหรือปัญหาที่ ทำให้การงานไม่คืบหน้าธุรกิจไม่เดิน ไม่โดดเด่นไม่รุ่งเรืองหรือว่าการเงินที่มันฝืดติดขัดแล้วก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของระบบการเงินที่ไม่คล่องตัวนะครับ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ในเรื่องของเส้นทางการงานการเงินที่จะมีเข้ามาที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ แล้วก็ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะครับก็มี แนวความคิดใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆหรือบางทีก็มีโปรเจกต์บางอย่างที่เคยคิดวางแผนคาดคะเนวาดหวังเอาไว้ว่าจะสร้างจะทำจะนำมาปฏิบัติสร้างให้เกิดรายได้รายรับขึ้นมาเกิดผลประโยชน์ขึ้นมาแต่เวลาที่ผ่านๆมานั้นบางทีก็ยังไม่ได้เวลาในการที่จะนำมาลงมือปฏิบัติธรรมนะครับที่จะให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นก็อาจจะมีช่วงเวลาดังกล่าวนี้เข้ามาเปิดโอกาสให้กับท่านในการที่จะนำโปรเจกต์นั้นหรือแนวความคิดต่างๆนั้นหรืองานนั้นที่คิดวางแผนเอาไว้ก็นำมาดำเนินการสร้างให้ออกดอกออกผลให้เกิดผลประโยชน์ต่อไปนะครับที่จะสร้างเม็ดเงินและก็สร้างความมั่นคงให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษต่อไปนะครับ แล้วก็ Nine of Cups นะครับก็การงานเป็นที่ ท่านรักท่านชอบนะครับที่หวังเอาไว้ นะครับ โดยการคิดแนวทางในการที่จะดำเนินการมานานพอสมควรนะครับก็ได้โอกาสกับสิ่งที่รักที่ชอบที่จะนำมาสร้างให้เกิดเป็นผลงานเป็นงานที่จะมีความคืบหน้าต่อไปด้วยความเอาใจใส่ด้วยความรักด้วยความสนอกสนใจนะครับก็จะทำให้การงานนั้นธุรกิจแนวใหม่นั้นที่ท่าน จะนำมาดำเนินการก็จะก้าวไปสู่ทิศทางที่ดีต่อไปนะครับที่จะไปสู่อนาคตที่เติบโตรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จขึ้นนะครับ ด้วยการ ดูแลเอาใจใส่ที่ดีแล้วก็ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะครับ ก็เป็น บางทีก็แนวความแนวโครงการที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ที่ท่านได้เก็บสะสมความรู้ต่างๆที่จะใช้ในการดำเนินงานนะครับ และก็พร้อมที่จะ เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเข้ามาใช้นะครับ แล้วก็ต้องการอาจปรารถนาที่จะมีประสบการณ์กับสิ่งนั้นธุรกิจเหล่านั้นนะครับ ที่จะให้ดำเนินไปด้วยดีนะครับ ก็จะมีการเอาใจใส่ดูแลเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมความรู้ต่างๆนำเข้ามานะครับ อาประสบการณ์เข้ามาเพิ่มเติมมากมายเพื่อที่จะมาพัฒนาเพิ่มทักษะในโครงการนั้นให้เป็นไปในทิศทางที่ดี ให้การงานนั้นดำเนินไปข้างหน้าด้วยความ เอาใจใส่ที่ดีเติบโตที่ดีนะครับ แล้วก็ Nine of Wands นะครับ ก็การ ดูแลอย่างมั่นคงนะครับ เอาใจใส่ ไม่ย่อท้อนะครับ ก็ทำให้การงานนั้น เป็นไปในทิศทางที่ดีดำเนินไปข้างหน้านะครับ แม้ว่าจะรู้สึก บางครั้งบางเวลาก็รู้สึกไม่ค่อยดีบ้างนะครับ แต่ก็ จะทำให้เอาใจใส่ที่ดี นะครับ ทำให้การงานนั้นก็จะได้รับความสำเร็จมั่นคงต่อไปนะครับ แล้วก็ Justice นะครับ ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นเปิดกิจการร่วมร่วมกับผู้อื่นที่อาจจะมีเข้ามาที่อาจจะมีในเรื่องของการทำสัญญาเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะครับ ที่ร่วมหุ้นลงทุนกับหลายๆฝ่ายที่มีเข้ามานะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำธุรกิจแบบคนเดียวนะครับ ก็เป็นการ เริ่มต้นในการที่จะทำสัญญา ลง ลายลักษณ์อักษรเอาไว้เป็นการทำธุรกิจร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ หรือการงานที่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการไกล่เกลี่ยกับความยุติธรรมความถูกต้องกับผู้อื่น ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ที่ทำให้เกิดความ ก้าวหน้าสร้างเม็ดเงินเข้ามาเป็น รายได้รายรับที่ดีให้กับ ชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ นั่นก็คือเส้นทางทางการงานนะครับที่ จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับ ส่วน เส้นทางทางการเงินนะครับ ในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ที่มีเงินเข้ามาแบบถูกต้องการสำเร็จของการงานที่ เสร็จสมบูรณ์ก็สร้างรายได้รายรับที่ดี มีความมั่นคงให้รายได้รายรับเข้ามาทำให้เกิดความมั่นคงนะครับใครที่ฐานะการเงินที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดีก็จะมีการขยับขยายมีเลื่อนฐานะขึ้นให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ฐานะการเงินก็ดีขึ้น เรื่อยๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเงินที่เข้ามาจากการงานที่เกิดความสำเร็จอย่างถูกต้องนะครับก็ เป็นไปในทิศทางที่ดี ที่ เงินเข้ามาแบบถูกหลักถูกต้องตามตามการลองครองธรรมนะครับการเปลี่ยนแปลง ที่มีเข้ามานั้นบางท่านก็จะมีเรื่องของโชคลาภที่ เป็นเงินก้อนที่จะได้ลุ้นรับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ด้วยนะครับที่จะมีเข้ามานะครับหรือบางท่านก็จะมีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้รับมรดกที่เกิดขึ้นที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีเข้ามาให้ได้รับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนั้นก็จะได้รับนะครับเงินก้อนหรือว่าที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีเข้ามานะครับ ก็ทำให้ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ชาวราศีเมษนั้นก็จะมีความ อยู่ดีกินดีกินอิ่มนอนหลับมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับมี การดูแลเอาใจใส่ กับครอบครัวด้วยความผาสุกนะครับแล้วก็ตัวเองด้วยความ อิ่มเอมเปรมปรีก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เป็น ช่วงที่ท่านก็พึงพอใจกับรายได้รายรับที่มีที่เป็นอยู่นะครับไม่ได้พยายามขวนขวายในเรื่องของการที่จะสร้างภาระหนี้สินให้เกิดขึ้นนะครับมี ที่มีอยู่แล้วก็มีการดูแลบริหารการใช้การจ่ายให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็การหาโอกาสในเรื่องของการที่จะสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาที่จะให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นช่วงวันเวลาดีๆนะครับ ส่วนในเรื่องของเส้นทาง ความรักความสัมพันธ์ของ ชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็คนโสดก็มีโอกาสในการที่จะได้พบปะกับผู้ที่บางทีก็มีความสุขสดใส อิ่มเอมดูน่ารักน่าทนุถนอมที่อาจจะมีเข้ามาเป็นช่วงวัยอ่อนวัยที่อาจจะเอาความรักดีๆเข้ามามอบให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษได้ในช่วงนี้นะครับ ก็ ส่วนมากความรักความสัมพันธ์ที่มีเข้ามาก็อาจจะดูนิ่งๆนะครับไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้เพราะบางทีชาวราศีเมษก็อาจจะเป็นผู้ที่นิ่งๆอยู่แล้วนะครับที่ อาจจะไม่ ค่อยกระตือรือร้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะทำให้ความรักนั้นก็เป็นไป แบบ เชื่องช้านะครับ ถ้าความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับส่วนบางคนก็ยังไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับที่บางที ก็ขอใช้เวลาอยู่กับการทำงานสร้างหน้าที่อาชีพการเงิน ที่ดีกว่านะครับหรือบางทีก็ความเป็นส่วนตัวสูงหรือมีอีโก้อยู่ก็ยังไม่เปิดเส้นทางของความรักให้มีเข้ามานะครับก็ใช้ชีวิตด้วยความโสดต่อไปด้วยความสุขด้วยความกินอิ่มนอนหลับนะครับสุขสมบูรณ์ดีนะครับก็ทำให้ ยังครองความโสดต่อไปนะครับ สำหรับผู้ที่มีรักเข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆที่จะได้เกิดความรักที่จะพัฒนาก้าวหน้าต่อไปที่จะเติบโตเป็นความรักที่ดีๆนะครับส่วน ผู้ที่ เป็นคู่รักที่ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็จะมีการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ให้เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับคู่ควรความรักที่ได้รับมากับความรักที่ให้ไปก็ เป็นไปอย่างเหมาะสมก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็จะ มีความสุขนะครับบางคู่ก็มีความเป็นโรแมนติกเป็นพิเศษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่ความรัก หอมหวานนะครับก็มีการดูแลทนุถนอมเอาใจใส่กันก็เหมือนกับความรักที่สดใสสำหรับผู้ที่ อายุมากหน่อยก็อาจจะความรักดูสดใสเหมือนวัยหนุ่มสาวที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ บางคนบางคู่ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางที ปัญหาอะไรที่มีเข้ามา ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้และก็ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายในความรักความสัมพันธ์ขึ้นได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ ที่ปัญหาเดิมๆที่อาจจะมีเข้ามาวนเวียนสร้าง ให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็ทำให้ความรักนั้นรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆเกิดขึ้นได้บางคนก็จะมีอารมณ์น้อยๆนะครับแต่ก็เก็บไว้ในใจอันนี้ก็ต้องถ้าอะไรที่เป็นปัญหาสร้างความไม่สบายกายไม่สบายใจให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องคุยปรึกษากันนะครับอย่าเก็บเงียบไว้นะครับเพราะถ้าเก็บเงียบไว้มันก็จะเป็นปัญหาที่ดองอยู่ในใจของเราและก็เป็นปัญหาการากาสังที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับมันจะค้างคาใจอยู่อย่างนั้นนะครับทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์นะครับอันนี้ก็ต้องพูดคุยกันนะครับอย่าได้แต่มองนิ่งเงียบอยู่นะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดีของคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นก็ต้องคุยกันไปนะครับอะไรที่ปัญหาเกิดขึ้นก็ ปรับความเข้าใจกันในทุกๆเวลานะครับคุยกันนะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาบานปลายให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับเพราะบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆในความรักความสัมพันธ์นั้นที่มันเกิดขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดสะสมสะสมเอาไว้นะครับเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งมันก็มีการระเบิดออกมาได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าสะสมนะครับปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะครับยามใดที่มีปัญหาเข้ามาไม่ว่าจะเล็กหรือจะน้อยก็ตามก็ควรหาโอกาสคุยกันปรึกษากันนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามความรักความสัมพันธ์ของคู่รักที่เข้าใจซึ่งกันและกันนั้น เมื่อคุยกันแล้วก็ย่อมจะเกิดสิ่งที่เหมาะสมความยุติธรรมเกิดขึ้นนะครับ ก็ทำให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาก็เมื่อคุยกันแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเก็บนิ่งเฉยไว้นะครับ ไม่ว่าจะรู้สึกอย่างไรก็ตามปัญหาเล็กปัญหาน้อยให้คุยกันนะครับ ความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ และก็นี่ก็คือ เอ่อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนะครับ ก็การงานการเงินความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษก็เป็นไปในประมาณนี้นะครับเดือช่วงดวงระหว่างวันที่สิบ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าของเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอให้มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ